แรงกระทบกับเนี่ย สวัสดีค่ะเกาะล้านค่ะเอ้ยไม่ใช่พัทยาจะไปเกาะล้าน
เออ ใจมันไปแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เดินทางเหนื่อยค่ะมาจากบุรีรัมย์แล้วไปเกาะล้านต่อเหมือนกันเลยเปล่า
<laughs> หามเอ้ย ใจมันไปฮอดเกาะล้านแล้วเว้ยเพราะท่านได้ฮอดอยู่ <laughs> เบิ่งพูน <laughs> เยอะแยะคนนะครับ <laughs> มาสิพาไปเที่ยวเกาะล้านเมื่อนี่
เกาะล้านจะไปเกาะล้านไม่ใช่ว่าอยู่เกาะล้านตอนนี้อยู่แหลมบาลีไฮ
<laughs> นี่คือบรรยากาศที่แหลมบริหายนะครับอันนี้ก็ บ่ได้ฮ้อนแดดคือตะเกาแล้วมีแนวมุ้งแล้ว
ถ้าเป็นเหมือนสมัยก่อนนะเดินตั้งแต่นู่นยันนู่นคือแบบว่า แดดร้อนจ้า
<laughs> ก็สิแรงๆแน่นะครับก็สิว่าสิไปเรือหาโมงแรง <laughs> เบิ่งคนก็ถึงมาถึงไป เยอะแยะไปเบิดเลย คุณ <laughs> เป็นสายย่อยๆให้เขาปวก <laughs> เมืองท่องเที่ยวนะครับเนาะ ก็จังซี่แหละ พูด เออ
ตกเรือ
ก็ตกเรือดิ ตกเรือแล้วข่อยเห็นบ่ <laughs> ผู้เราออกไปแล้ว <laughs> เรือออกไปก่อนแล้วพูน <laughs> เดี๋ยวต้องเบิ่งอีกคันต่อไปเวลาเท่าไหร่
ลำลำไม่ใช่ค่ะ
เรือเร็วมันแห้ง <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> เร็วบ่เรือ <laughs> เออ
แรงกระทบกับเนี่ย ทะเล
<laughs> โอ้ <laughs> เร็วนะครับเร็ว พอถึงสิบนาทีดอกจากท่าเรือแหลมบริหายไปเกาะล้านนะครับ
ใช่เหรอ
โอ้มาฮอดแล้วเกาะล้าน <laughs> พูน โอ้แป๊บเดียวนะครับจากฟังมานี่เรือเร็ว กะสินี่ยุทธาหนาบ้านนะครับ ทินเกาอีสานบ่เจ้าแหละ พูน มีบริการถึงที่ <laughs> อืม เนอะ
โอเค
พูนมี
ไหนเจจอดรถไว้ไหน
ฮะ
จอดรถไว้ไหน
ไปรีสอร์ทก่อน
อ๋อไม่จะเทียนอ่ะขับมอเตอร์ไซค์ตามเหรออ๋อโอเคค่ะตาม
ขับมอเตอร์ไซค์
มีเบนมารับ
เบนซ์เปิดประทุน
<laughs> เบนเปิดประทุน โอ้ คิดฮอดความหลังอยู่
ความหลังที่ไหน
<laughs> ความหลัง <laughs> อยู่ก่อนนะตั้งแต่ทำอิฐทำก้อน <laughs> เป็นแบบนี้แหละครับนี่เขาตอกเขาซอกเขาซอยไป <laughs> ถนนบ่บ่บ่กว้างนะครับก่อล้านพื้นที่จำกัดก็ต้องจังซี่แหละ อันนี้สิไปหม่องพักนะนี่ <laughs> อันนี้ซอยอย่างวะ
ร้านขายผัก
เหรอ โอ้
ก็มีตั้งแต่สมัยก่อน
อืม
สมัยยี่สิบปี นี่บ้านป้าติ๋วก็ไปตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
บ้านฟัก
บ้านเฮียติ๋วก็ไปตรงนี้เนาะ เออเนี่ยเท่าที่จำได้เนี่ย
เหรอ
จำไม่ผิด
อืม เอาเบิ่งรอบๆเกาะล้านจักหน่อย <laughs> พูดอ่ะโชเฟอร์เฮา <laughs> เพิ่นสิให้ไปพักอยู่หม่องใดเด้อ เบิ่ง โอ้โอ้โอ้ เออ
โอ้เปลี่ยนไปมากเลยจำอะไรไม่ได้
เออมีละ นั่น <laughs> มีการขี่รถน้ำเนี่ย
ดูแร่แร่เยอะใหญ่มากแร่เกาะล้าน
นะ
แร่เกาะล้านแผ่นเริ่มเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะหินดาดอะไรนะ มาหอดมองพักแล้วเบิ้งบรรยากาศห้องพักที่เกาะล้านนะครับ โอ้ ลมลื่นอยู่ เบิ้งห้องนะครับห้องห้องที่เฮาสิพักมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ่ายค่าห้องด้วยค่ะ
เฮ้ย
ไม่จ่ายให้หรอก
มันนะ
<laughs> จะเทียนอันนี้เปล่า
โอ้ สะอาดสะอ้านดีนะครับเบิ้งห้องน้ำนะสิพาไปเบิ้งห้องน้ำ
จริงไหม
อืม โอ้ใส่ได้สัน <laughs> มาย่างตลาดนัดริมทะเลที่เกาะล้านนะครับเนาะ <laughs> ครับ เดี๋ยว เบิ้งพูดล่ะทะเลเบิ้ง พูนติดทะเลเลย คนก็เยอะแยะโอ้ทหารอาหารทะเลนี่หลายหลาย <laughs> โอ้บ่หลายถึง ถึงปูถึงปลาถึงหอย แมนเบิดเลย <laughs> พูนทะเลนะครับโอ้เป็นตามายางนะครับที่นี่ที่เกาะล้าน